จะไปเที่ยวต่างประเทศทั้งทีหลายสิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องคำนึงถึงนอกจากความสวยงาม ความสะดวกสบายแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือความปลอดภัยที่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญของการท่องเที่ยวและตัวของนักท่องเที่ยวเอง ประเทศไหนได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัยไม่มีอันตราย เราก็สามารถเที่ยวได้อย่างสบายใจไม่ต้องกังวล โดยเราจะนำเสนอ สิบ เมืองที่ปลอดภัยที่สุดในเอเชีย ต้องบอกไว้ก่อนว่ากรุงเทพนั้นอยู่ในลำดับที่ สิบสาม ของเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในเอเชีย จะมีเมืองอะไรบ้างไปดูกันเลย อันดับที่ สิบ ดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ดูไบเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและตึกระฟ้าที่ทำลายสถิติโลก ดูไบเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ดูไบเป็นสถานที่พักผ่อนอันหรูหราที่มีชื่อเสียงสำหรับประสบการณ์การเดินทางที่หรูหราที่สุดเท่าที่คุณเคยสัมผัสมา โดยมีทัวร์เฮลิคอปเตอร์ที่จะพาเราบินไปชมเมืองดูไบจากมุมสูง เมืองดูไบนั้นมีโรงแรมที่พักระดับ ห้า ดาวและแหล่งช้อปปิ้งหลายแห่ง เมืองนี้สร้างขึ้นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ โดยการพัฒนาเมืองเกิดขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หลังจากที่เคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆริมอ่าวเปอร์เซียในสมัยอดีต ห้าสิบ ปีก่อน อันดับที่ เก้า กัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย กัวลาลัมเปอร์เป็นหนึ่งในเมืองที่เติบโตเร็วที่สุดในเอเชีย เป็นเมืองหลวงของมาเลเซีย และมีความสมดุลของสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ และมรดกดั้งเดิมอย่างลงตัว เมืองกัวลาลัมเปอร์นั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์มากมาย เช่นถ้ำบาตู ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ในมาเลเซียตั้งอยู่ในโพรงถ้ำของภูเขาหินปูนที่มีอายุถึง สี่ร้อย ปี มีรูปปั้นพระขันธกุมารที่สูงที่สุดในโลกประดิษฐานอยู่ด้านหน้าถ้ำ โดยมีความสูง สี่สิบสองจุดเจ็ด เมตร เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ด้วยมีบันไดหลากสีสันจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ขั้นตามความเชื่อของศาสนาฮินดูว่าตรงนี้เป็นจุดสูงสุดที่จะใกล้กับสวรรค์ที่สุดบันไดจะมีความสูงและชันมาก ด้านบนจะมีถ้ำเทวาลัย จะมีรูปปั้นพระศิวะและพระขันธกุมารอยู่ด้านในที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ผู้คนส่วนใหญ่จะมาขอพรในเรื่องของชัยชนะการงานต่างๆ รวมถึงขอให้มีลูก ตามความเชื่อแล้วพระศิวะคือเทพเจ้าสูงสุดของศาสนาฮินดู และพระขันธกุมารเป็นเทพแห่งสงคราม นอกจากถ้ำบาตูแล้วยังมีอาคารสุลต่านอับดุลซามัดที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปด ร้อยเก้าสิบเจ็ด ในอดีตใช้เป็นที่ทำการของหน่วยงานราชการในยุคที่อังกฤษเข้ามาปกครองมาเลเซีย ปัจจุบันเป็นอาคารสำนักงานของศาลฎีกา ซึ่งตัวอาคารมีหอนาฬิกาสูง สี่สิบ เมตร เป็นตัวอาคารเก่าซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบมัว ส่วนที่เป็นหอนาฬิกาสูง สี่สิบ เมตร ที่นี่มักจะเรียกกันว่าบิ๊กเบนของมาเลเซียเนื่องจากอาคารแห่งนี้เป็นศูนย์กลางของเมือง นอกจากนี้หากเราพูดถึงประเทศมาเลเซียหลายคนอาจนึกถึงแลนด์มาร์คของคนที่มาเยือนเมืองหลวงมาเลเซียก็ต้องมาที่นี่ก่อนเลยคือตึกแฝดปิโตรนัสทาวเวอร์โดยอาคารทั้งสองหลังเชื่อมต่อกันที่ชั้น สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง ด้วยสะพานลอยฟ้า เมืองกัวลาลัมเปอร์เป็นที่ตั้งของแหล่งช้อปปิ้งที่ดีที่สุดหลายแห่งและเมืองนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องอาหารอร่อยอีกด้วย ลำดับที่ แปด อาบูดาบี ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมืองอาบูดาบีแห่งนี้อยู่ในรายชื่อเมืองที่ปลอดภัย สิบ อันดับแรกในเอเชียและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตามพื้นที่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมืองอาบูดาบีนี้มีประวัติศาสตร์เกือบจะเหมือนกันกับเมืองดูไบ ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อาบูดาบีเป็นเมืองสำหรับการเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจริมทะเล มีห้างสรรพสินค้าหลายแห่งที่ตั้งในเมืองนี้ อย่างไรก็ตามเมืองอาบูดาบีมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมมากกว่าสถานที่หรูหราทันสมัย สถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นที่สุดได้แก่มัสยิดหลวงชิคซาเยด มัสยิดหลวงชิคซาเยด ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมอิสลามร่วมสมัยของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่โดดเด่นสามารถจุผู้ละหมาดเฉพาะภายในตัวมัสยิดได้ถึง เจ็ดพัน คน นอกจากนั้นสามารถใช้พื้นที่ภายนอกรองรับผู้ละหมาดได้มากถึง สี่หมื่น คน มุมของลานมัสยิดด้านนอกถูกสร้างด้วยหินอ่อนสีขาวมีหอคอยยืนโดดเด่นสูงตระหง่านสวยงามมัสยิดแห่งนี้ถูกจัดว่าเป็นมัสยิดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกถูกสร้างขึ้นเพื่อที่จะแสดงให้โลกเห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมของโลกอิสลามคุณค่าทางประวัติศาสตร์และความทันสมัยของสถาปัตยกรรมอิสลาม อันดับที่เจ็ดเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เมืองเซี่ยงไฮ้เป็นศูนย์กลางการเงินระดับโลกและแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแต่เดิมเคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงและเป็นเมืองท่าเรือที่พัฒนาเป็นเมืองขนส่งสินค้าผลผลิตมากที่สุดเมืองหนึ่งของโลก เซี่ยงไฮ้เป็นที่รู้จักในด้านความโดดเด่นของอุตสาหกรรมการผลิตเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์และเป็นศูนย์กลางการค้าของจีนที่มีท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเซี่ยงไฮ้ได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองในเอเชียที่ปลอดภัยเป็นอันดับที่เจ็ดของโลก นอกจากนี้เซี่ยงไฮ้ยังเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดของจีนที่จำนวน ยี่สิบสี่ ล้านคน อันดับที่ หก กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ โซลเป็นเมืองหลวงของเกาหลีใต้และเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของประเทศ เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในเกาหลี โดยมีประวัติการตั้งถิ่นฐานย้อนหลังไปถึง สองพัน ปีก่อนประวัติศาสตร์ โซลเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมในเมืองสมัยใหม่มีพื้นที่สีเขียวน้อย และเป็นเมืองใหญ่ที่มีผู้อยู่อาศัยมากกว่า สิบ ล้านคน จุดหมายปลายทางยอดนิยมบางแห่งสำหรับนักท่องเที่ยวได้แก่ย่านเมียงดง ตั้งอยู่ในใจกลางกรุงโซลเป็นย่านช้อปปิ้งที่ฮิตและคึกคักที่สุดของกรุงโซลดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่า หนึ่ง ล้านคนต่อวัน อีกทั้งยังสามารถเดินทางได้สะดวก นับว่าเป็นศูนย์กลางของเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมเลยทีเดียว ภายในตลาดเมียงดงเต็มไปด้วยร้านค้า และร้านอาหารนับไม่ถ้วนเป็นหนึ่งในสถานที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวและนักช็อป นอกจากนี้ยังมีพระราชวังเคียงบกกุงหรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่า พระราชวังคยองบกกุง เป็นทั้งสัญญาลักษณ์และแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของกรุงโซล พระราชวังที่มีขนาดใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในกรุงโซล สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ในสมัยพระเจ้าแทโจ เดิมทีนั้นภายในพระราชวังมีอาคารและตำหนักต่างๆมากกว่า สองร้อย หลัง แต่เมื่อมีการรุกรานของญี่ปุ่น อาคารส่วนใหญ่ก็ได้ถูกทำลายลงเหลืออยู่เพียงแค่สิบหลังเท่านั้น โซลเป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดอันดับ หก ในเอเชียและเป็นจุดหมายปลายทางที่ใครก็ตามที่มาเยือนเกาหลีใต้ต้องห้ามพลาด อันดับที่ ห้า ไทเปประเทศไต้หวัน ไทเปเป็นเมืองหลวงและศูนย์กลางวัฒนธรรมของไต้หวันสำหรับมีสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ศิลปะจีนและประวัติศาสตร์ เป็นเมืองที่เจริญที่สุดของประเทศมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายและน่าสนใจอยู่มากมายเช่น ตึกไทเป หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คหลักของเมืองไทเปเป็นตึกที่สูงที่สุดในไต้หวัน ในปี สองพันสี่ เคยสูงที่สุดในโลกมีความสูงมากถึง ห้าร้อยแปด เมตร เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตเมื่อมาเยือนไทเปที่ด้านบน จะมีจุดชมวิวในร่มที่ชั้น แปดสิบเก้า และสามารถขึ้นบันไดต่อไปที่ลานชมวิวกลางแจ้งที่ชั้น เก้าสิบเอ็ด ได้ด้วย นอกจากนี้ยังมีแหล่งย่านช้อปปิ้งซีเหมินติงเป็นย่านช้อปปิ้งของวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของไต้หวันมีฉายาว่าฮาราจูกุแห่งไทเปเป็นแหล่งกำเนิดของแฟชั่นของหนุ่มสาวชาวไต้หวันและเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองไทเป เมืองไทเปยังมีตลาด night market หลายแห่งเช่น ตลาดกลางคืนซื่อหลิน เป็นหนึ่งในตลาด night market ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเมืองไทเป โดยจะแบ่งออกเป็นสองโซนหลักๆ คือโซนตลาดในอาคารเก่า ซึ่งมักจะเป็นร้านอาหารและร้านขนมมีทั้งแบบแผงลอย และที่เป็นร้านเล็กๆ เกือบ ห้าร้อย ร้านค้าที่เน้นขายอาหารแบบท้องถิ่นของไต้หวันสไตล์สตรีทฟู้ดต่างๆ เช่นปลาหมึกย่าง หอยทอด ไก่ทอด ข้าวขาหมู และชาไต้หวันต่างๆ เป็นต้น และอีกโซนที่เป็นตรอกซอกซอยรอบๆอาคารตลาดนี้ ซึ่งจะขายของผสมกันไปมีทั้งร้านอาหารคาเฟ่ ร้านขายของเล่นของฝากเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า เครื่องสำอาง เครื่องประดับ ของใช้เด็ก มีโรงภาพยนตร์ร้านคาราโอเกะและอื่นๆ ทั้งเป็นแบรนด์นานาชาติและร้านท้องถิ่น ไทเปได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดอันดับที่ ห้า ของเอเชีย สี่ โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น โอซาก้าเป็นเมืองท่าขนาดใหญ่และเป็นศูนย์กลางการค้าในญี่ปุ่นเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของญี่ปุ่นและปกคลุมไปด้วยแสงนีออน ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่และอาคารพาณิชย์ โอซาก้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับชาวท้องถิ่นที่เป็นมิตร มีแหล่งช้อปปิ้ง มีวัฒนธรรมอันสวยงาม และอาหารเลิศรสจุดหมายปลายทางยอดนิยมในโอซาก้าได้แก่ย่านโดทงโบริย่านการค้ายอดนิยมที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองโอซาก้า ซึ่งมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันหนาแน่นตลอดทั้งวัน มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าซึ่งกินความยาวตลอดฝั่งแม่น้ำโดทงโบริ และนอกจากร้านค้าต่างๆที่มีให้เราได้มาเดินเปิดหูเปิดตามากมายแล้วที่นี่ยังเป็นแหล่งถ่ายรูปสำคัญของนักท่องเที่ยวที่มาโอซาก้าอีกด้วยเพราะมีป้ายโฆษณาและป้ายห้างร้านต่างๆ ซึ่งมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ยิ่งพอตกกลางคืนจะมีแสงไฟหลากสีสันตลอดทั้งย่านช่วยเพิ่มความคึกคัก โดยที่นี่ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไคยูคัง คือแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติของมหาสมุทรแปซิฟิกที่สร้างขึ้นมาให้คล้ายกับสภาพแวดล้อมในพื้นที่ขนาดใหญ่จนถูกยกให้เป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของทวีปเอเชีย ด้านในจะมีการจัดแสดงสิ่งมีชีวิตไว้ตามถิ่นที่อยู่ทางธรรมชาติของพื้นที่ที่อยู่รอบมหาสมุทรแปซิฟิก และยังมีส่วนจัดแสดงธรรมชาติบนบกทั้งป่าไม้พืชพันธุ์หายากและสัตว์บกอื่นๆ รวมแล้วมีสัตว์จัดแสดงทั้งหมด สามหมื่น ชีวิตมากกว่า หกร้อยยี่สิบ สายพันธุ์ทำให้นอกจากนักท่องเที่ยวปกติแล้วยังมีนักวิชาการมาศึกษากันเป็นประจำ นอกจากนี้โอซาก้ายังมีวัดที่เก่าแก่คือ วัดชิเทนโนจิเป็นวัดพุทธในย่านเทนโนจิของเมืองโอซาก้าสร้างขึ้นเมื่อปีคศห้าร้อยเก้าสิบสามโดยเจ้าชายโชโตคุถือได้ว่าเป็นวัดพุทธอย่างเป็นทางการแห่งแรกของญี่ปุ่นและเป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่น โอซาก้าเป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดอันดับสี่ในเอเชีย อันดับที่สามฮ่องกง ประเทศจีน ฮ่องกงมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นเขตปกครองตนเองริมฝั่งทางตอนใต้ของประเทศจีน เดิมทีฮ่องกงเป็นเพียงหมู่บ้านเกษตรกรและชาวประมงแต่ความเจริญได้เข้ามาสู่เกาะอย่างรวดเร็ว และได้พัฒนาจนกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางการค้าและการเดินเรือที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกฮ่องกงบริหารเศรษฐกิจแบบผสมโดยเน้นระบบทุนนิยมซึ่งมีการเก็บภาษีต่ำและมีระบบการค้าเสรี รายได้หลักมาจากภาคบริการและการส่งออก นอกจากนี้ฮ่องกงยังมีสถานที่เที่ยวมากมายอาทิเช่น สวนสนุกฮ่องกงดิสนีย์แลนด์สวนสนุกชื่อดังของโลกมีทั้งเครื่องเล่นการแสดงโชว์ขบวนพาเหรดของตัวการ์ตูนดิสนีย์เป็นเหมือนแดนมหัศจรรย์ของเด็กๆอีกหนึ่งที่คือการไปไหว้พระใหญ่ที่นองปิง โดยการขึ้นกระเช้าเป็นหนึ่งในที่เที่ยวอันดับต้นๆที่เมื่อไปฮ่องกงแล้วต้องไปเยือน จุดไฮไลท์ก็คือกระเช้าพื้นใสที่สามารถมองเห็นวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา แต่หากใครกลัวความสูงก็เลือกนั่งแบบกระเช้าปกติได้ จากนั้นก็เดินต่อขึ้นไปไหว้ขอพรพระใหญ่ที่ด้านบนของยอดเขาซึ่งเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากขออะไรก็มักจะสมความปรารถนา นอกจากนี้ยังมีอ่าววิกตอเรีย ถือได้ว่าเป็นอ่าวที่มีความสวยงามเป็นอันดับต้นๆของโลก โดยที่บริเวณอ่าวแห่งนี้เต็มไปด้วยสีสันของเรือสำราญที่จอดเรียงรายเทียบท่ากันอยู่ทำให้กลายเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เดินทางมายังฮ่องกงเลยก็ว่าได้ ยังมีย่านจิมซาจุ่ยเป็นย่านช้อปปิ้งชื่อดังของเกาะฮ่องกงที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเนื่องจากบริเวณย่านแห่งนี้เป็นย่านที่เต็มไปด้วยโรงแรมศูนย์การค้าร้านอาหารและพิพิธภัณฑ์รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ขึ้นชื่อก็ได้รวมตัวกันอยู่ที่ย่านแห่งนี้ ฮ่องกงนั้นยังขึ้นชื่อเรื่องอาหารเลิศรสเป็นอย่างมาก เมืองนี้ติดอันดับเมืองที่ปลอดภัยที่สุดอันดับสามในภูมิภาคเอเชียและเป็นเมืองที่ใครก็ตามที่มาเยือนต้องห้ามพลาด อันดับที่สอง โตเกียวประเทศญี่ปุ่น โตเกียวเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นและเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่มีชื่อเสียงที่สุดสำหรับผู้มาเยือนประเทศเนื่องจากมีประวัติศาสตร์อันยาวนานและความสวยงามของเมืองที่สวยงาม โตเกียวมีอะไรให้ดูและให้ทำมากมายตั้งแต่การสำรวจแฟชั่นและเทคโนโลยีสมัยใหม่ไปจนถึงการเพลิดเพลินกับทัศนียภาพอันน่าทึ่งของสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดบางแห่งได้แก่ ย่านอากิฮาบาระ ตั้งอยู่ใจกลางโตเกียวมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าและเป็นแหล่งของโอตาคุที่โด่งดังในญี่ปุ่น โดยร้านโอตาคุเหล่านี้จะมีกระจายอยู่ทั่วไปตามร้านขายเครื่องไฟฟ้าต่างๆ นอกจากนี้ยังมีตลาดปลาซึกิจิเป็นตลาดค้าส่งปลาผักและผลไม้ขนาดใหญ่ใจกลางกรุงโตเกียว ซึ่งในบรรดาตลาดค้าส่งที่กระจายอยู่ในโตเกียวนั้นตลาดปลาแห่งนี้นับเป็นที่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดและยังเคยเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นหนึ่งในตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย แต่เมื่อปี สองพันสิบแปด ได้มีการย้ายส่วนของการค้าส่งอาหารทะเลทั้งหมดไปไว้ที่ตลาดโทโยสุแทน เนื่องจากพื้นที่ไม่เพียงพอทำให้ในปัจจุบันจะเหลือเพียงโซนร้านค้าปลีกและร้านอาหารต่างๆเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเรียกได้ว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งของโตเกียวที่น่ามาเยือนอยู่ดี นอกจากนี้ยังมีวัดเซนโซจิเป็นวัดพุทธที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมวัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในโตเกียวมีประวัติความเป็นมาว่าเมื่อคศหกร้อยยี่สิบแปดมีสองพี่น้องชาวประมงพบองค์เจ้าแม่กวนอิมขนาดเล็กที่แม่น้ำซูมิและได้นำกลับเข้าหมู่บ้าน ต่อมาที่หมู่บ้านนี้ก็ได้สร้างวัดจากบ้านหลังหนึ่งเพื่อเป็นที่เก็บรักษาองค์เจ้าแม่กวนอิม และหลังจากนั้นก็ได้สร้างวัดเซนโซจิขึ้นในคศหกร้อยสี่สิบห้า วัดเซนโซจินั้นมีซุ้มประตูสีแดงมียักษ์เฝ้าประตูทั้งสองฝั่งและที่ขาดไม่ได้คือมีโคมไฟสีแดงขนาดใหญ่แขวนไว้บนซุ้มประตู เมืองโตเกียวยังมีแลนด์มาร์คที่สำคัญคือโตเกียวทาวเวอร์ โตเกียวทาวเวอร์มีความสูง สามร้อยสามสิบสาม เมตร เป็นสัญลักษณ์ของโตเกียวด้านบนของโตเกียวทาวเวอร์นั้นจะเป็นหอส่งสัญญาณโทรทัศน์และวิทยุ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว โตเกียวยังมีอาหารที่เลิศรส ทำให้เมืองโตเกียวเป็นอันดับที่สองเมืองที่ปลอดภัยในเอเชีย อันดับที่หนึ่งสิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นหนึ่งในเมืองที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วที่สุดในโลกและมีชื่อเสียงในด้านอาคารสูงเสียดฟ้าผู้คนในท้องถิ่นที่เป็นมิตรและคุณภาพชีวิตที่ดี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า สิงคโปร์แยกตัวออกจากมาเลเซียเพื่อเป็นรัฐเอกราชและมีอำนาจอธิปไตยและมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมืองนี้มีชื่อเสียงจากการเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจที่มาทำการค้าที่นี่ สิงคโปร์เป็นเมืองท่าที่สำคัญของโลก นอกจากนี้เมืองสิงคโปร์ยังเป็นเมืองที่สะอาดที่สุดอีกด้วย โดยสิงคโปร์มีการผสมผสานความสวยงามทางธรรมชาติภายในเขตเมืองและเส้นขอบฟ้าของอ่าวมารีนา สิงคโปร์ครองอันดับต้นๆของชาร์ตด้วยการเป็นเมืองโดยรวมที่ปลอดภัยที่สุดในโลก